คู่บ่าวสาวจะต้องมีความระมัดระวังทั้งผู้หญิงผู้ชาย คนเราเวลา ที่มีทรัพย์สมบัติมีเงินทองเยอะๆ ก็จะมีพวกมากมีเพื่อนมาก เพื่อนบางทีก็พาเราไปเสียก็มี พาเราไปดีก็มี ถ้าเราไม่ใจใส่ ไม่ใส่ใจเรื่องความรักครอบครัวหรือฐานะที่มั่นคง เราก็จะเสียได้ เพราะบางคนมาคบเราเพื่อต้องการที่จะได้ตังค์ไปดื่มเหล้าเล่นการพนัน ฉะนั้นถ้าเราไม่นึกถึงลูกนึกถึงเมียนึกถึงสามีแล้ว เราก็จะเสียคนได้โดยง่าย อย่างที่ ในสมัยพระพุทธเจ้าโน้น ก็มีลูกเศรษฐีอยู่ สี่คนด้วยกัน ลูกเศรษฐีเนี่ยก็มีฐานะดีมั่นคงทั้งสี่คน ก็ชวนกันไปว่าเออพวกเราเนี่ย มีตังบางคนก็แต่งงานแล้ว มีลูกมีเมียแล้วบ้าง ก็คิดว่าเราควรที่จะต้องดื่มเหล้า ดื่มเหล้าบ้าง เที่ยวเตร่บ้าง เที่ยวสตรีบ้าง ก็ปรึกษากันเที่ยวโดยที่ไม่ทำบุญทำทาน มีภรรยาอยู่แล้วก็นอกใจทำร้ายภรรยาไปด้วย เมื่อ ไม่ได้ทำบุญไม่ได้ทำความดีก็ใช้ทรัพย์ไปมากมาย คนก็ตำหนิติเตียน สี่คนนี้ เมื่อจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปไหม้ในนรก หลายแสนปี พ้นจากมหานรกแล้วก็มาเกิดเป็น สัตว์นรกชั้นรองลงมาก็คือโลหะกุมพี โลหะกุมพีก็คือหม้อน้ำร้อน สัตว์นรกนี้ ก็ผัดกันตายก็ไม่ได้เจอกันเท่าไหร่หรอก แต่อยู่ในหม้อเดียวกัน เหมือนกับกระทะ ที่ใส่น้ำร้อนแล้วก็เดือด โยมคงจะเคยเห็นว่าเวลาเดือดเนี่ยไอ้น้ำร้อนมันก็วนขึ้นเหมือนกับเราต้มผักเนี่ย ผักมันก็จะวนขึ้นข้างบนแล้วมันก็วนลงข้างล่างอีก ทีนี้สัตว์นรกเนี่ย ได้รับความทรมานมาก อยู่ต่อมา เศรษฐีเขา นอนไม่หลับ นอนไม่หลับกลางคืนก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงว่าทุสะนะโส นะได้ยินเสียงแปลกๆ ก็ทำไงอ่ะ ก็คิดว่าเสียงอย่างนี้ไม่เคยได้ยินแล้วก็เสียงน่ากลัวมั่งดังกึกก้อง เป็นเสียงอะไรกันแน่ ก็ไปถามพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าบอกไม่ได้เสียงอะไรที่เป็นอัปมงคลอะไรหรอก แต่เป็นเสียงสัตว์นรกสี่คน ที่เขาตกนรกแล้วก็โผล่ขึ้นมาบนดิน แต่ต้องการที่จะพูด ต้องการที่จะพูดว่าโอ้เรามีโอกาสได้พ้นจากนรกวนขึ้นมาบนมนุษย์เนี่ย ก็ต้องการจะให้ประชาชนได้รู้ ว่าตัวเองน่ะใช้กรรมอะไรบ้าง สัตว์นรกคนแรกลูกเศรษฐีคนแรกพูดว่าสะ สะก็แปลว่า ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้ความเป็นมนุษย์ไม่ได้มาตรงนี้เป็นเวลานานเหลือเกิน ว่าจะพูดต่อไปว่าจะทำความดีสักหน่อยวนกลับไปในนรกอีกแหละ อ่าไอ้คนแรกพูดว่าทุขออภัย ทุแปลว่านานเหลือเกินได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกิน คนแรกคำว่าทุก็คือได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกิน นรกสัตว์ นรกที่สองพูดว่าสะ แปลว่า ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีก จะทำแต่ความดี คนที่สามเรียกว่านะ นะก็แปลว่าโอ้ยทำไมมันนานเหลือเกิน ทำไมจึงต้องตกนรกเนี่ยนานเหลือเกิน ไอ้คนที่สี่โผล่ขึ้นมา ก็จะพูดหลายๆคำพูดไม่ได้พูดได้คำว่าโสอย่างเดียว โสก็แปลว่าถ้าข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ ข้าพเจ้าจะทำแต่ความดีจะไม่ประมาทอีกเลย ชาตินี้ทุกข์ทรมานเหลือเกินเพราะเป็นมนุษย์ชาติก่อนไม่ได้ทำความดีเลยมัวแต่เที่ยวเตร่ ไปวันๆเที่ยวผู้หญิงบ้างกินเหล้าบ้างเสียดายเวลา เหตุนั้นสัตว์นรกที่โผล่ขึ้นมาต้องการจะพูดว่าข้าพเจ้าเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานเหลือเกิน ไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อไรจะพ้นจากทุกข์ถ้าข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำความดีให้มากที่สุดให้ยิ่งกว่านี้อีกแล้วก็กลับไปนรกฉะนั้นอย่าเที่ยวประมาทนะโยมนะ รีบทำความดีเอาไว้เจริญพร